โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกคนนะผู้ใดว่าอันนี้เขามาใหม่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ชายครับผม
ตัวกินวัวน่ะหมอนี่วะ แค่ญาติซื้อ
นะ อ่ะ เตรียมกล้วยมาให้ลูกชาย
เอาเอาเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ
เอาเร็วเอาเร็ว
คนที่ลากีแตกมั้ง รอบนี้เอา กล้วยมาด้วยเอากล้วยมาให้กินนะคะสวัสดีค่ะทุกคนเลย สวัสดีค่ะพี่ศาสนาสวัสดีนะคะฝนตกเด้ออาจ่อยในเมืองโอ้ยในเมืองฝนตก
นั่น
นั่งว่าแล้วว่าในเมืองกับฝนตก โอ้ยถือซื้อเหล็กคือสมถือจังสีเนี่ยเนาะ
จะนอนใส่บ้าน
ตายหาแล้วบ่มีหอดบังนอนละหน่อยเอ้ยอยู่ป่าใดละเฮา
ไปสร้างว่าเขาบอก
โอ้ยไปสากก็เขาบ่มีบังนอนน่ะเฮ็ดจังไดเนาะไปทำอะไรกันคะเดินทางปลอดภัย ทั้ง ช้างนะคะถ้าไปเปิดงานนะคะ สวนรักสวนใหม่เขาเปิดใหม่นะคะสวน80 พรรษาเขาเนาะ ชายไปร่วมงานนะคะโอ้ฝนตกประสัก อยู่จังไหนล่ะบ้านนี้ จะมาเป็นตะลุตนจะควักแต่
เอาย่อง
โอ้ยอยู่จั่งไหนล่ะลูกเอ้ย เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ คุณธนวัฒน์ขอบคุณนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยมาสั่นไอ้ทั้งลมทั้งฝนมาสั่น อุ้ย ตายเลยผิดบุกิจลูกชายสิไปอยู่ใสละค่ะงานอะไรครับเพิ่นว่างานเปิดสวน80 พรรษานะคะของทางจังหวัดค่ะ ใช่ตอนนี้ฝนตกวสันปะแต้วก็ว่าใช่ตอนนี้ฝนตกโอ้ยเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณค่ะ
อ๋อพอแล้ว มา
เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะจอยขอบคุณค่ะอาจอยไปอยู่โน่นอย่าดื้อนะคะ
โอ้
โอ้แม่นางไม่กลัวอะไรนะ ฝนว่าสันอย่าลูกไส้มาพี่ของยูค่ะ อาจอยมีร่มให้จอยนอนไหมคะคืนนี้น่าสงสารจังยังไม่รู้เลยค่ะเราไปทีหลังเขาอะ เราไปทีหลังเขาเราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเลยค่ะอันนี้ก็ไปวัดดวงกันเอาว่าจะมีที่นี่ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าฝนตกเนี่ยไม่ไหวเลย ดูค่ะมาขึ้นรถรอบนี้ดูค่ะ จื้นค่ะ ขี่ค่ะขี่แน่ลูกไส้ ตอนงานช้างจอดไปเร็วกว่าใช่ค่ะตอนงานช้างจอดไปเร็วกว่าครั้งนี้ช้ากว่าก็คือ ธรรมดาเขาก็เดินทางวันนี้กันแล้วก็ทีนี้
โอ้ยเจ้าเลย
แม่นางว่าถ้าไปเร็วก็เขาไม่เขาย่าเขาแจกช่วงบ่ายๆแม่นางก็เลย ไปช่วงนี้เพราะอย่างน้อยก็ น้องก็ได้กินหญ้าจากที่บ้านเนาะเพราะว่าถ้าไปแต่เช้านะคะ ก็ไม่รู้จะได้หญ้าตรงไหนเนาะให้น้องกินเนาะ ก็เลยช้าค่ะเดินทางแล้วเหรอเดินทางเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปอยู่นานมาไม่นานค่ะคุณทิมค่ะ ก็พรุ่งนี้นะคะ เสร็จพิธีเสร็จแล้วก็กลับค่ะ ดีใจจ่อยได้เป็นตัวแทนไปเปิดงานใช่ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็ เป็นตัวแทนช้างแสดงด้วยค่ะ ไปแล้วคนเก่งมาแล้วค่ะพี่ลลดาไปแล้วครับ เดินทางแล้วครับดูว่าคิดแต่คิดแตนเต็มเลยนะ น้อยชูชูเป็นกำลังใจให้ลูกชายหน่อยนะคะ ไม่ได้ขึ้นรถนานครับ อันนี้จะตื่นเป็นพิเศษครับ น้องบอพลอยได้บ้าน ไปอยู่กับบอพลอยไหมบอพลอยได้บ้านเขาวะ อาเภาได้บ้านเขาว่าไปอยู่กับอาเภาบอเพิ่นวะ เดี๋ยวรอดูก่อนค่ะ ว่ามันจะมีที่ให้น้องผูกไหมเนาะถ้ามีที่มีอะไรก็อาจจะได้ไปอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าพวกเขาไปเมื่อวานบ่เนาะเมื่อวานเนาะเขาไปพากันเขาไปแห่งานแล้วเขาก็เตลิดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้ บ้านเขาไปก่อนเต็มเบิดแล้วว่าสารจอยจะไปอยู่ไหนวะบ่มีหม่องอยู่แล้วค่ะถ้าสิว่าจังสีเนาะเดินทางปลอดภัยนะจอยน้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะครั้งนี้รู้สึกว่าจะตื่นนะเพราะว่าไม่ได้ขึ้นรถก่อน เพราะว่าครั้งงานช้างเรายังได้ขึ้นรถก่อนนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้ขึ้นรองรถเลยเขาขึ้นเลยอู้บนกันละค่ะ นั่น <laughs> เปียกเบิดรถเพิ่น แม่บอกพลอยบอกว่าฝนกำลังจะตกอ๋อค่ะ ทางนี้ก็นี่ค่ะ อย่างที่เห็นเลย เดินทางสุรินทร์
ที่ไปดึกๆอยากไปค่ำๆเพราะว่าอะไรไม่ต้องไปหาโล่หา ตรงที่บังแดดนะครับ ถ้าเราไปถึงเนี่ยมันไม่มีแดดอะไรเราก็ไปปลูกในตรงกลางอันนั้นได้ กลางสนามกลาง
พ่อบอกว่า
ต้อง
ถ้าไปเร็วมันก็ต้องหาที่หลบแดด ถ้าเราไปช้ามันก็ไม่มันไม่มีแดดแล้วเราไปผูกตรงไหนก็ผูกได้ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้เขาบอกว่าฝนจะตกไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนแล้วทีนี้ โอ๊ยลำบากแท้ทีนี้ จ่อยเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ลูกชายคนเล็กสุดในงานแม่นางน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เนาะเราไปดูถ้าเกิดว่าไม่มีรุ่นนี้ก็แสดงว่าเล็กสุดในงานแล้วแม่นางว่า เพราะว่าไม่มีคนอยากจะไปกันเนาะเราก็เลยถือโอกาสโอเคแหละ ให้ลูกชายเราไป ฝึกประสบการณ์นะคะ อะไรใหม่ๆเนาะพ่อไม่ได้ไปด้วยเหรอแม่นางไปค่ะ เดินทางปลอดภัยนะจอยเก่งที่หนึ่งเลยอันนี้ งานใหญ่รอบสองใช่ค่ะรอบสองเลยค่ะ อันเนี้ย น้องจอยเมารถไหมตอนนี้แม่นางเริ่มเมา <laughs> จ่อยเดินวนไปวนมานี่ จ่อยป้าได้ฟังเพลงช้างน้อยบัวบานมีตอนท่อนของจ่อยด้วยใช่ค่ะ มีท่อนของจ่อยด้วยบอกว่า พ่อเสือบอกพ่อเสือครับ อาจารย์มันเตะผมครับบอก <laughs> ไปงานที่สุรินทร์เหรอคะน้องจ่อยใช่ค่ะไปงานที่สุรินทร์นะคะก็จะไปอยู่สนามศรีนรงค์นะคะถ้าเกิดว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะคะอยู่ใกล้บริเวณนั้นนะคะไปให้กำลังใจลูกชายเราได้นะคะ มีของติดไม้ติดมือไปฝากก็ได้นะคะ ไปให้กำลังใจลูกชายเรานะคะจ่อยน้อยนักเลงขาลังนะคะ บัวพลอยกำลังหอดประสะ สงสารน่ะหลาแทดตกใจรถแม่นค่ะบ่ได้ขึ้นด้นละเนาะตั้งหลายเดือนแล้วเนาะตั้งแต่ผุนหนึ่งแต่งานสร้างตอนที่นี่ก็เลยค่อนข้างสิจืดกันจักหน่อยนะคะ ใกล้ถึงยังครับเพิ่งออกเดินทางค่ะ อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมไปต้อนรับไปหากันได้นะคะ ไปเป็นกำลังใจให้ลูกชายได้นะคะแม่ๆอย่าลืมกดไลค์ให้ลูกชายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะครับ สวัสดีค่ะแม่นางสวัสดีค่ะคุณ ปุ๊กกี้สวัสดีนะคะ เดินทางไปค่ะเพลงไหนอยากฟังท่อนที่มีจ่อย อย่างเนาะจะเป็นผู้ชายร้องแม่นางจำไม่ได้อ่ะมันจะมีท่อนที่บอกว่า อะไรวะ อะไรไอ้ท่อนที่มีแบบว่าพี่บัวไม่กลัวใครนอกจากจ่อยอะไรนี่แหละของผู้ชายร้องแม่ๆลองดู แม่นางไม่มั่นใจว่ากลุ่มคนรักช้างน่าจะมีหรือเปล่าเขาแชร์อยู่มันเข้าไปในกลุ่มคนรักช้างเขาแชร์อยู่แล้วเขาแชร์เพลงนี้อยู่ แม่นางก็จำชื่อไม่ได้ลืมชื่อ เพลงบัวบานน่ะ ลองพิมพ์ดูนะคะแม่นางก็ไม่มั่นใจอ่ะแต่จำได้ว่ามันมีชื่อพี่บัวบานอยู่ ซุปตาคาลังออกงานอีเวนต์โชว์ตัว สู้ๆอาจารย์แม่จันทิพย์ขอบคุณค่ะโอ้แม่นางเห็นมั่งไม่เห็นมั่งนะคะคอมเมนต์ขออภัยนะคะ ว้าวฉันโสดเธอละ สวัสดีค่ะคุณกุ๊กไก่กำลังคิดถึงอยู่เลย ไปสุรินทร์ค่ะให้กำลังใจลูกชายหน่อยนานๆได้ขี่รถเนาะ อยากจะไปเราก็เลยอาสานะคะไป ลูกชายจะได้มีประสบการณ์ด้วยนะคะ พ่อรับแม่
เดี๋ยวโดนให้เลยสัตว์เลย
เพลงบัวบานกลางใจมีคนบอกแล้วมีคนบอกแล้วเพลงบัวบานใจ
เนี่ย
อันดับหนึ่งต้องไปโชว์ตัว โอ้ลูกชายเรางานหลวงงานลาดไปหมดครับบอกพลอยโทรไปถามเมื่อกี้เขาบอกว่ามีคนอยู่เยอะแล้วนะคะไปอยู่กับเขาไม่ได้นะคะ ผู้ใดเนาะคนเดียว คุณคนเดียวก็อยู่ได้นะคะ ไปอยู่ไม่ได้นะคะบ้านบ่อพลอยมีคนอยู่เยอะแล้วนะคะเขาโทรคุยกันกับเขาเมื่อกี้นะคะเขาบอกว่าอยู่ไม่ได้
ไปเบิ่งเอามันนะ
ฮะ
ไปเบิ่งเอา
จ่อยออกงานตื่นเต้นเหมือนตัวเองออกงานเลย <laughs> ใช่ค่ะตื่นเต้นมากเห็นไหมคะคิดแต่คิดแตน เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะเนี่ยเอากล้วยมาด้วยเอากล้วยมาให้กินด้วย บัวอันนี้ค่ะ อะไรเนาะเพลงบัวบานของคุณอเดชหอมอ่อนค่ะอ๋ออันลองหาดูด้วยไม่นานก็ไม่รู้อันไหนเนาะไม่นานก็ จำไม่ค่อยได้ จอยเก่งที่สุดขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นค่ะนานๆได้ขึ้นรถเนาะไม่ค่อยได้ขึ้นรถกับเขานะคะก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไปหาประสบการณ์บ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเอง <laughs> ไม่จันทิพย์ก่อนลาไปเน้นๆนะ ก่อนลูกไส้พ่อหางค่ะแม่เฮา ไปอยู่กับตาเลยก็ได้ตรงต้นจามจุรีฝนตกไหมคะว่าฮันหูเลยว่าเสด็จไปอยู่หม่องใดเนาะ ส่วนจามจุรีใส่พอ FC มันว่าตะเลิศไปอยู่หม่องต้นจามจุรีกันเลยว่าจะต้นจามจุรีหม่องไหน
ไปแล้ว
ไม่รู้ว่าน้องไปไหนอู้สัญญาณไม่ค่อยดีเลย สัญญาณขาดหายหาย ลองไปตรงแสนคูณดูไหมชื่อสวนพฤกษา แสนคูณแสนคูณน่าเขา เขาเรียกอะไร เขาน่าจะไอ้นี่นะคะ มันเป็นไอ้ของเขาอ่ะที่ประจำเราไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้ เราต้องไปอยู่ที่สนามศรีนรงค์เท่านั้นนะคะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ที่เดิมตอนงานช้างใช่ค่ะที่เดิมตอนงานช้างค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกชายหน่อยนะคะ ค่ะสวัสดีทั้ง85ท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะคะ1ไลค์1แชร์1กำลังใจให้ลูกชายเรานะคะ ไม่มีที่อยู่ไปอยู่วัดเลยประสานไว้ หลวงพ่อว่าให้เขาวัด <laughs> อ่ะขี้แตกอีกแล้ว น่าจะเบิดมือนี่ล่ะแต่ไปหอดพุ่นว่าก็สิเมื่อยอยู่มันก็สิได้นอนหนึ่งขี้ออกเบิดล่ะ มือกะมือดีขึ้นแล้วค่ะ แผลสมานล่ะครับมือผมแผลสมานล่ะครับ แผลผมสมานล่ะครับ คนเก่งตัวครับผม ที่เดิมตอนงานช้างน่าจะเต็มแล้วหรือเปล่าคะใช่ค่ะทุกคนเขาก็ต้องอยากเข้าบ้านกันหมดค่ะมันก็เลยเต็มแล้วค่ะ เพราะว่าเราไปทีหลังก็ เป็นไรค่ะเดี๋ยวคอยดูเอาว่าตรงไหนพออยู่ได้ก็อยู่เนาะ ตะเลิศอยู่ที่เดิมค่ะวะ ตะเลิศอยู่โฮมสามสา คนว่าจะต้นจ้ำจุลีเขาก็เลยคืนหลายแต่ว่าโฮมสามสาหูอยู่ โอ้ยขออภัยบัดนองในเจ้าน้องหูตะตกหูตะโกกสามสา สนุกไหมจ่อยพนะอู้สีตื่นๆค่ะ แม่นางเก่งไม่กลัวร้อน อุ้ยสู้มาไอ้นี่แล้วค่ะ ทำไงได้คะคุณแหม่ม ความจนมันน่ากลัว <laughs> เต็มที่ค่ะ เนาะ เนี่ยสู้เพื่อคนที่เรารักค่ะสู้เพื่อลูกชายตัวน้อยๆอ่ะคุณแม่เรา ถ้าไม่สู้ก็ ไม่มีใครจะสู้ให้เราเนาะ เก่งมากครับน้อยสู้ๆขอบคุณครับ จอยขึ้นรถครั้งแรกไหมคะจอยขึ้นรถครั้งที่ ตอนขึ้นนี่ขึ้นครั้งที่3แล้วค่ะลง2ครั้งขึ้น3ครั้งครับถ้าไปลงตอนนี้ก็จะขึ้นก็จะลง3ครั้งพอดีใช่ไหม1 2 3 4 4ขึ้นครั้งที่4แล้ว ขึ้น4ครั้งแล้วครับ ลง3ครั้ง
น้อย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 
เนี่ยพ่อเรียกกินกล้วยแล้ว
น้อยน้อย
มารอบนี้ขี้แตก
เอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้วจะได้ขี้ออก
เลยใช่ขี้แตกเยอะเลยค่ะมารอบนี้นี่ เอาชุดไปด้วยไหม ไม่ได้เอามาค่ะเขาไม่ได้ให้ใส่ค่ะ เขาไม่ได้ให้ใส่เลยไม่ได้เอามาแม่นางกลัวนี่ด้วยค่ะพี่หมี
น้อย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 
แม่นางกลัวฝนเนี่ยค่ะเพราะว่าจริงๆเลยฝนก็ตกจริงๆ เขาไม่ได้ให้ใส่เขาให้ไปเปิดงานธรรมดาก็เลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เขาจะให้อยู่ในคอนเทนต์ไหนนะคะ เพราะว่ากลัวมีน้ำมีอะไรน่ะ จอยเด็กสุดในงานค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วงานช้างค่ะโอ้โห โตเขาว่า FC ว่าบ่องตะเลินเขาว่า เคยเห็นเฟซแม่นางเห็นตอนสมัยสาวๆผอมสวยมากนะ <laughs> มันเป็นอดีต <laughs> แม่นางพยายามย้อนเวลากลับไปหาอดีตแต่มันก็ย้อนไม่ได้นะครับ
โอ้ย กินเป็นอีก
<laughs>
กินเป็นโพดเว้ย
โอ้
สิอ้วนจังไดบ่อ้วนจังไดเนาะกินเป็นปาน
<coughs> อย่าจม ลงทุนมาหลายแล้วแต่ให้รถมันลดบ่ได้เขาสิหาว่าผัวเลี้ยงบ่ดี แม่สาวไปแสดงเหรอคะแม่สาวไปในนามของช้างแสดงค่ะเพราะว่าเราไม่มีช้างแสดงไปด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ standby นะคะเพราะว่าเขาขอช้างแสดง
เดี๋ยวพอแล้ว ไว้ที่รถมา
ช้างแสดงมีทั้งหมด20เชือกอยู่ที่ศูนย์10เชือกแล้วก็ไปที่นู่น10เชือกนะคะ
อ๋อ
คงชินแล้วยังไม่ชินเลยขี้แตกขี้แตนเดิมเลย กรุงเทพใกล้แล้ว งานนี้ชุดหนังเหมือนเดิมบักจ่อยชุดหนังก่อนครับเพราะว่า ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะให้อะไรยังไงกลัวเอาไปเกอร์ ชุดหรอ กลัวไปเกอร์ไม่รู้ว่าเขาจะให้อะไรยังไงนะคะสู้ๆขอบคุณค่ะอุ้ยอ่านท่านมา คอมเมนต์ แก
มาจากทางนี้ก็วันจันทร์ประมาณวันจันทร์จะได้เอาออกมาจากนี่นะ
เป้าคือ เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้ว จะเหตุบาปลูกติล่ะ
หลังสงกรานต์หลังสงกรานต์
ตอนนี้ หลังสงกรานต์พ่อบอกจะเอาลูกชายไปโรงเรียน โอ้ยทำไมเศร้าจังเลย ตอนนี้สวยค่ะพนาโอ้ขอบคุณค่ะกี่ปีก็สวยขอบคุณค่ะ FC ยอง FC ยองว่างามเพิ่นว่า ใส่ชุดวันเกิดครับแมนค่ะ
ปวดจะเอาหมู
มีคนเซล พี่ฟ้าบอกว่ามีพม่าด้วยเพิ่นนะ
โอ้พม่าขึ้นหล่อแท้
<laughs> พม่าคือรอแถมนะ
พม่ารอพม่ารอเด้อ
ตอนนี้ก็สวยอยู่และเก่งด้วยขอบคุณค่ะ อันหน่อยเก่งงูอะไรเอ้ยหน่อยหน่อยหน่อยสิไปมุดท้องแม่เพิ่นแม่อุ้ยนั่นน่ะนะ
เออได้กินบักม่วงแล้วได้กินบักม่วง
ไม่หยังใส่โกงม่วง
โอ้ยลง
บ่ฮอดบ่ได้ดอกพ่อเพิ่นขึ้นนั่งเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาร้อยปิดบักม่วงเขา ฮีเป็นแต่อย่างหัว
อยู่ข้างอะไร
กดลูกค้าบ่เอา บ่ได้ดอกบ่ฮอดดอกบ่ฮอด เบิ่งเด้อคนสิลักปิดบักม่วงเด้อ อิ๊วกระทั่งหนามันมีรถ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะพี่เมย์คิดถึงแล้วจ้า เบิ่งจะละค่ะ เลิกงานกลับบ้านก่อนจอยเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ
เอาได้กระเป๋าไอ้นะ นะ
ฮะ
ได้กระเป๋า
กระเป๋าตัวไหน
ไอ้โอ้
กระเป๋าอันไหนอีกอีพอ
แต่บ่ได้อันนั้นไว้โอ้ตกใจเพิ่นว่าแต่ตกไปพุ่น เงินแสนเงินล้านเงินล้าน
หลายกิโลไหม จักกิโล
อย่างนี้ประมาณ40 กิโลครับ
เพิ่มมองกลับรถไป40 กิโลค่ะจากที่ไปสุรินทร์นะคะ แต่เราจะไปเตะครูหรือเปล่า คู่กับพ่อนี่แหละค่ะ ถ้าเบิ่งมีคู่ผู้ใดมาเพิ่มเติมอีกเนาะ อย่าลืมแมสอย่าลืมแมสแมสมีค่ะแมสมี มีแมสมีแมส แล้วก็เอาไปตุนอยู่ค่ะ เอาไปตุนเยอะเลยค่ะพี่หมี ที่สุรินทร์ฝนตกหนัก
โอ้ย
ดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอ้ยเป็นจะได้นะลูกไส้เนาะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะจอยเก่งมากโอ้ค่ะนั่งดีๆพ่อจะเสยกิ่งไม้หงายเงือบ
นะ
พี่ฟ้าบอกให้นั่งดีๆไม่ใช่เสยกิ่งไม้หงายหลังทวน
ว่าพี่ป้าบอก เฮ้ยเขาจะมาเห็นเนาะวันนี้เนาะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC เด้อครับเด้อพม่าเข้ากรุงครับ
<laughs> เอาพม่าเข้าเมืองนะครับ
<laughs>
นี่จังจะได้ไปโรงเรียนที่ไหน เดี๋ยวรอลุ้นค่ะรอลุ้นนะสวัสดีจ้า คุณ
โอ้ย
โอ้ขอเซลคุณเนี่ยโอ้คุณนะ ไปที่เดียวกับแม่แป้งเหรอไปที่เดียวกับแม่แป้งค่ะระยะกี่กิโลแม่นางถึงสุรินทร์44ค่ะ อาจอยเก่งขอบคุณค่ะ ดื้อค่ะขายังวะ โอ้ย ซนกว่าจอยก็พ่อเบิร์ดนี่แหละเพิ่นว่า คุณธนวัฒน์
ไปแล้ว
เขาแซวซนกว่าจอยก็พ่อเบิร์ดค่ะวะสวัสดีค่ะแม่หนูจอยจะพาลูกชายไปไหนคะ จะไปสุรินทร์ค่ะพี่นิสารัตน์ไปเปิดงานพรุ่งนี้ค่ะพี่นิสารัตน์ค่ะจอยเก่งแล้วขอบคุณนะจอยดีใจที่ได้ไปเที่ยวอู้กินอะไรกินแต่กินแต่นู่นนะ
ผมไม่ได้คัดเลือกหรอกครับผมสมัครเอา
อันนี้สมัครเอานะคะ
ผมอยากให้อาจอยมีประสบการณ์
อยากให้ลูกชายมีประสบการณ์ก็ไปสมัครนะคะ อะไรได้ขี่รถ10 ล้อชิวๆแมนค่ะสวัสดีค่ะ คุณแนวคุณแน่นไหวกันค่ะแล้ว พอเบิร์ดโชคดีแม่นางเป็นภรรยาเขาว่าเห็นบ่น่ะ FC ย่อง
ว่า
พอเบิร์ดโชคดีได้แม่นางเป็นภรรยา แม่ <laughs>
แมนครับ เถียงว่าเถียงจ้าคำครับผม
แม่นางพบรักควานช้างตอนไปเที่ยวดูช้างใช่ไหมคะ แมนบบุ
มีแล้วตัวได้ผัวเป็นควานช้าง
อยู่หลายวันไหมแม่นางพรุ่งนี้เสร็จงานกลับค่ะ พ่อเบิร์ดเจอแม่นางได้ไงวู้พ่อเบิร์ดเจอแม่นางได้ไงอย่าผ่าข่าวความเอาตัวนี้ก่อน
ประมาณบ่ายๆครับผม
ล้างมือเจลบ่อยๆเจลพกมาค่ะเจลพกมาอยู่ขวดหนึ่ง จอยใส่แมสด้วยห้วย
หายใจไม่ออก
<laughs> ไม่ยังไม่ถึงอ่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะพรุ่งนี้น้องจอยกับแม่ ก็กลับใช่ไหมคะแม่ค่ะพรุ่งนี้จอยกับแม่ก็กลับเดี๋ยวจะไปเยี่ยม FC อยู่นะคะ FC ขายกาแฟอยู่หน้า ไอ้หน้าสนามบอ เออ
ไม่
ฮะ
ไม่หรอก
ไม่รู้ ไปแล้วกลับใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่1 เดือนนะคะเราสมัครไปร่วมมานี่เฉยๆแล้วก็แม่นางไปจับใบดำใบแดงแล้วแม่นางได้ใบแดงนะคะแม่นางก็เลยไม่ได้อยู่1 เดือนนะคะ ส่วนตะเลินนั้นเขาจับได้ใบดำเขาก็เลยได้อยู่1 เดือนนะคะ จอยเก่งอยู่แล้วนะขอบคุณค่ะไปทำอะไรที่สุรินทร์เหรอ ไปวันหนึ่งวันครึ่งเหรอหนึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่งคืนกับครึ่งวันนะ เพราะว่าไปเปิดงานนะคะไปเปิดงาน จอยเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ แม่นางสวย เก่งด้วยขอบคุณค่ะ ไปฉุดแม่นางมาพี่ฟ้าบอก พ่อเบิร์ด
วะ หน้าตาอย่างผมจะเป็นคนฉุดคน
ไปฉุดแม่นางมาอย่าตัว FC พี่ฟ้าบอก
หน้าตาอย่างผมนี่นะจะไปฉุดคน ดูดิ
สู้ๆหนูจากกับแม่สิมาจะไปไหนกันนะไปสุรินทร์ค่ะไปสุรินทร์
เนี่ย ผมจะเข้าเมืองครับผมจะเข้าเมือง
<laughs> พอดีช่วงนี้พี่ไม่ค่อยว่างยุ่งอยู่ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ สู้ๆนะ สุดตื้นฝนตกแล้วว่า เดี๋ยวแม่นางขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ให้แม่นางเลยแม่นางขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะคะเพราะว่า สัญญาณไม่ค่อยดีเลยสัญญาณไม่ค่อยเสถียรนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรา ค่อยไปเจอกันอยู่ที่นู่นเนาะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจทุกการติดกำลังใจทุกการติดตามนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกชายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ